สุนัขเฮวานีสเป็นสายพันธุ์ขนาดเล็กที่เกิดขึ้นในคิวบา ที่โด่งดังด้วยนิสัยที่ร่าเริงและเสื้อขนที่สวยงาม มาเริ่มสำรวจประวัติศาสตร์ของพวกเขา ลักษณะเด่นลักษณะบุคลิกภาพสุขภาพการดูแลและการฝึกฝน สุนัขเฮวานีสได้รับความรักเป็นพันธุ์หมาพันธุ์พันชาติที่สามารถอยู่เคียงข้างในตลอดประวัติศาสตร์ของคิวบา พวกเขายังถูกเรียกว่า สุนัขไซฮาวาน่า และมีลวดลายเสื้อขนที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า การตัดเย็บทางคริบเบียน สีเสื้อขนอ่อนนุ่มสวยงามและมีสีต่างๆ พวกเขามีสัมพันธภาพและเป็นมิตร เหมาะกับการเป็นสุนัขที่เป็นสมาชิกของครอบครัวที่รัก ในเรื่องของบุคลิกภาพ สุนัขเฮวานีสมีนิสัยที่ร่าเริงและรักใคร่ส่งให้ พวกเขามีความสนุกสนานและเป็นมิตร สามารถเข้ากันได้ดีกับสุนัขและสัตว์อื่นๆ พวกเขาเล่นเกมและคัดค้านความสัมพันธ์กับครอบครัว ชื่นชมกิจกรรมที่ร่วมกัน ในเรื่องของสุขภาพอาจมีปัญหาสุขภาพที่ถ่ายทอดพันธุกรรมในสุนัขเฮวานีส โดยเฉพาะการดูแลสายตาและสุขภาพฟันจำเป็น การตรวจสุขภาพโดยสัตวแพทย์และการจัดการสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ในเรื่องของการดูแลเสื้อขน สุนัขเฮวานีสต้องการการแปรงและการดูแลเสื้อขนเป็นประจำเพื่อป้องกันการหลักและมัดเส้น การดูแลเสื้อขนอย่างประจำเป็นสำคัญ เนื่องจากส่วนที่ยาวของเสื้อขนในการฝึกฝน เสื้อขนของสุนัขเฮวานีสเป็นสื่อเรียนรู้และมีความฉลาด แต่พวกเขายังแสดงความอิสระสูงการฝึกฝนด้วยการเสริมสร้างบวกเป็นประสิทธิภาพ และการสังเกตการและการฝึกฝนเบื้องต้นเป็นสิ่งสำคัญ สรุปลงไปว่า สุนัขเฮวานีสได้รับความรักในที่สำคัญของชาวคิวบา ด้วยบุคลิกภาพที่สดใสและเสื้อขนที่งดงาม ผ่านการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมและการฝึกฝน พวกเขาสามารถเป็นสมาชิกที่มีชีวิตชีวาและเป็นกำลังใจในครอบครัวนำความสุขสู่ชีวิตของคุณได้